ยิงลูกนี้ โอ้ จังหวะยิงนี้ทำได้ดีแล้วด้วยครับ มงอย่างเดียวยังไม่เข้ากรอบ ซึ่งเวลาแรกนี้ต้องบอกว่าสูสีจริงๆครับเสมอกันอยู่ครับศูนย์ศูนย์ครับ ยังมีเวลาอีกทั้งครึ่งเลยครับ ขาดอย่างเดียวทั้งสองทีมตอนนี้คือประตูนี่ครับยังไม่มาเท่านั้นนะครับแล้วออฟตัดไปทางด้านซ้าย พยายามจะตวัดต่อให้ลูกนี้ ก็ยังติดครับ สวยครับเบิ้ลคืนแล้วเบิ้ลขึ้นข้างหน้าเลยจังหวะเบิ้ลลูกนี้ แรงไปนิดนึงครับต้องบอกว่ายกมือขอโทษเพื่อนแล้วจังหวะน้ำหนักมันแรงไปนิดนึงครับ กลับมาที่เอครับ
ให้มาแล้วเอาจริงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเนี่ยดู แค่การประสานงานกันจังหวะนี้ ผู้พักอกกลับมาที่ออฟครับแล้ววอลเล่จังหวะนี้เสียบสามเหลี่ยมเลยครับผู้รักษาประตูจะหมดสิทธิ์เลยครับ เอาแล้วครับเป็นทางด้านออฟจ่าเทิดครับตอนนี้ขึ้นนำหลังสวน เอฟ ซี ไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้จากประตูของออฟครับเมื่อสักครู่ยิงด้วยซ้ายเต็มๆเลยครับ เริ่มเกมมาประมาณสองนาทีเศษๆเท่านั้นนะตอนนี้เป็นออฟจ่าเทิดที่ขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากประตูของออฟเมื่อสักครู่ครับ ต้องชมการประสานงานเลยครับพี่ก๊อฟแล้วก็ ออฟครับเนี่ย ให้มาตรงกลาง เอ๋ ดูว่าไปคนเดียวจะหลบสามคนเนี่ยยังโดนแย่งกลับมาได้ครับหลังสวนจะโต้กลับแล้วครับจังหวะนี้ตรงกลางดูครับจ่ายขึ้นหน้าไม่ได้ครับแม่ ทิ้งขึ้นมาลูกนี้พยายามโผล่เข้ามาตรงกลางแม่ปล่อยออกหลังไปครับ ได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของ ออฟจ่าเทิดครับ สาดโด่งขึ้นหน้ามาลูกนี้ก็ดักได้ครับหลังสวนแล้วไปลื่นบอลเองจังหวะนี้ ก๊อฟแล้วดูดูว่าผู้รักษาประตูยังเซฟไม่ได้ครับกระดกเข้ามาตรงกลางแถวสอง ยังเป็นออฟแล้วดูครับโดนลุมอยู่สองคนยังไปได้ครับจังหวะนี้ ยิงด้วยขวาแม่บอลเข้าด้านข้างตะข่ายครับ แม่ถือว่าเอาตัวรอดจากที่แคบได้ดีครับจังหวะนี้ แม่โดนลุมอยู่สองคนแต่ยังผ่านไปได้ครับออฟมาสักครู่ครับ ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถเฉพาะตัวครับ เป็นตัวเดินเกมของทางด้านออฟจ่าเทอร์เลยครับ วิ่งไปทั่วสนามครับมีส่วนร่วมกับเกมตลอดครับ จังหวะนี้ยังโหม่งทิ้งออกมาได้ครับ เก็บได้ตรงกลางพี่เอแล้วทิ้งขึ้นหน้ามาลูกนี้แม่ออฟยังเก็บได้ครับทางซ้าย แต่เข้ามาซอฟเท้านิดนึงแต่ยังเอาตัวรอดได้ครับจังหวะนี้ แม่ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ซอฟ ขึ้นมาตรงกลางออฟดูว่ากระดกแล้วถ่ายออกมาทางขวา ออฟให้มาพี่เอ๋ลูกนี้จับแล้วยิงแม่ยังไม่ตรงต่อครับ ถือว่าตอนนี้ ออฟจ่าเทิดเนี่ยจับจังหวะของตัวเองได้แล้วครับ ส่วนทางด้านหลังสวนเนี่ย เริ่มต้นในครึ่งเวลาหลังมาเนี่ยเหมือนเกมยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับ แต่แล้วดูว่าผู้รักษาประตูหม่งทิ้งออกไปก่อนนะจังหวะนี้ออกมานอกเขตครับ ยังคงได้เป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ หลังสวน แต่แล้วให้มาจังหวะนี้ ยิงไกลยังไม่ตรงกรอบครับเป็นเอ็มครับ เร็วๆเลยครับ เอออกมาทางขวาออฟดูครับ ลองเข้าตรงกลางแล้วยิงลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบครับแม่ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับข้างสนามหลังสวนเนี่ยมายืนรอแล้วครับ เอาแล้วมีการแก้เกมแล้ว ก็เอาพี่บอยลงมาครับ เสริมเกมลุกเข้ามาบ้างครับหลังสวน แต่แล้วจับบอลยาวเกินไปแต่จังหวะนี้ดูครับ โดนเหนียวไว้นิดนึงเนี่ยฟาวไปก่อนแล้วครับ
เฮ้ยเป็นโกเหรอ มึงเป็นโกเหรอ กูแพ้แน่เลยมึง
เป็นลูกตั้งเตะของออฟจ่าเทิดครับ เอาจะได้โยนยาวจังหวะนี้เล่นสั้นเลยครับ จังหวะนี้ฟาวไปก่อนแล้ว จังหวะต้องคุมสมาธิตัวเองให้อยู่ครับสำหรับหลังสวนครับ น่าจะไป ถ้าเสียฟาวบ่อยๆเนี่ยเป็นจะมันจะไปเข้าทางของออฟจ่าเทิดครับ ซึ่งสกอร์ตอนนี้ตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเท่านั้นครับประตูเดียวเนี่ยตอนนี้ แม่ยังไม่สามารถตัดสินอะไรได้ในเกมนี้ เอาละครับมาดูฟรีคิกครับเป็นกอล์ฟวิ่งมาแล้วยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงต่อครับ ต้องย้ำอีกครั้งนึงครับต้องบอกว่าการแข่งขันทุกๆแมตช์ครับมีการถ่ายทำวิดีโอไว้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปติดตามได้ครับไฮไลท์สำคัญครับผลงานของตัวเองครับลูกยิงทุกๆแมตช์ครับ เราจะตัดเป็นไฮไลท์ให้เข้าไปดูได้ใน YouTube ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเล่น Facebook เนี่ยสามารถ add Facebook ของดิวิชั่นเราได้ครับ SEVENSOC ครับดิวิชั่นลีกครับ search เข้าไปได้ครับ แล้วดูครับจังหวะนี้แม่แล้วออฟจะผิวหลบสองคนแม่บอลทำมาติดขาแล้วทำออกข้างไปเองแล้วจังหวะนี้ ทุ่มมาตั้งกันใหม่ครับหลังสวน มองไกลแล้วทิ้งขึ้นหน้ามาลูกนี้ แม่ยังเก็บบอลไม่อยู่ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ จังหวะทิ้งมาลูกนี้ก็ยังไม่ตรงเพื่อนครับ สำหรับทีมที่สนใจเล่นดิวิชั่นลีกกับเราตอนนี้ยังเปิดรับอยู่อีกหนึ่งทีมครับสำหรับวันอาทิตย์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสนใจสามารถติดต่อได้เลยครับ สองดูครับยังต่อบอลกันอยู่ครับ ออกมาทางซ้ายครับออฟจ่าเทิดแล้วจังหวะนี้ไป เล่นยากไปนิดนึงแต่ ออฟยังมาช่วยแย่งบอลมาได้ครับ โดนล้อมอยู่สามคนต้องถ่ายออกมาทางขวาก่อนครับ พอสั้นๆครับซอฟ กระโดดขึ้นหน้ามาลูกนี้ดูครับ เนี่ยเกมส่วนใหญ่เขาเนี่ยเป็นออฟจ่าเทิดที่สามารถครองบอลได้เยอะกว่าครับ พี่เอกดูว่าจังหวะนี้ยังคายบอลออกมาได้ตรงกลางครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางขวา บอลกลับมาตั้งที่พี่เอกครับทางขวาลูกนี้ลองยิงไกลก็ยังหม่งทิ้งออกไปได้ครับ กรรมการจะให้เปลี่ยนตัวจังหวะนี้ เป็นออฟจ่าเทิดครับที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ เบอร์สิบสามที่จะลงมาเนี่ยก็เป็นคุณเจครับ เจิดครับขออภัยครับ ดักได้แล้วจังหวะนี้โดนแซงนิดนึงแถวสองไม่ยังมาแย่งไว้ได้ครับหลังสวนยิงไกลลูกนี้ก็ชนคานครับโอ้โหดูครับแม่ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับแม่พยายามบุกหนักเหลือเกินครับตอนนี้หลังสวน จะมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับสำหรับหลังสวน เอฟ ซี เบอร์สิบสามที่จะลงมาเป็น เอฟ ครับเอาแล้วตอนนี้ต้องมีการแก้เกมบ้างแล้วครับ โดยเฉพาะในเกมรุกครับต้องพยายาม ทวงประตูตีเสมอกลับมาให้ได้ก่อนครับสำหรับ หลังสวนแล้วจังหวะนี้กรรมการว่ายังไงครับฟาวไปแล้วจังหวะที่ไปบังผู้รักษาประตูครับ เล่นเร็วเลยครับหลังสวนตอนนี้ต้องพยายามเร่งแล้วครับ เอ็ม เอฟ กลับมาที่เอ็มทางซ้ายแล้วจังหวะแม่จับบอลลูกนี้ก็ยังโดนแหย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับ เราเปิดติดจังหวะนี้โดนสวนกลับแล้วครับบอลมาอยู่ที่ออฟตรงกลางควบมาทะลุสองคนครับก๊อฟโอ้โหแล้วจังหวะตีกลับมาตรงกลางแม่พยายามจะยิงปั่นโค้งให้มันเข้าเสาไกลครับ โอ้กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาเนี่ยบอลเนี่ยไม่ตรงกรอบครับเฉียดเสาไปนิดเดียวเท่านั้นครับ โอ้ยังคงต้องพยายามต่อไปครับสำหรับทีมหลังสวน เอฟ ซี ครับตามอยู่แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นครับ โอ้โหแล้วทุ่มจังหวะนี้ฟาวอีกครับแม่ จังหวะจะรีบเล่นไปหน่อยครับ ให้มาก๊อฟ ดูออกมาตรงกลางเอ๋ออกมาทางซ้าย ออฟแล้วยิงลูกนี้ แม่เข้าด้านข้างตะข่ายครับแม่ไปยิงไปที่เสาแรกครับ ได้เป็นแค่ลูกตั้งเตะขึ้นมากับผู้รักษาประตูครับ ทีมขึ้นหน้ามาลูกนี้ก็ แอบเป็น ออฟจ่าเทิดที่เก็บบอลได้ครับแล้ว พยายามสาดโด่งขึ้นมาก็แถวสองยังเป็นหลังสวนครับ ออกมาทางขวาพี่เอก ทำชิ่งกันลูกนี้ดูครับโดนบังอยู่ครับแม่จิ้มที่บอลสวยครับ เอ้าแล้วโอ้โหดูจังหวะนี้ไปบังบอลแล้วบังไม่มิดก็แต่โดนอ้อมหลังมาเตะโอ้โหจังหวะนี้บอลผ่านหน้าปากประตูไปนิดเดียวเท่านั้นครับ โอ้ถือว่าเล่นลูกนี้ค่อนข้างเสี่ยงเลยครับ ยังเป็นบอลของหลังสวน เอฟ ซี ครับ แล้วไปได้ครับตรงกลางยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับแม่ เล่นสั้นๆครับ ออฟจ่าเธอเนี่ยพยายามเคาะบอลหาช่องกันอยู่ครับ ขึ้นหน้าไม่ได้ก็ยังไม่เล่นครับสกอร์นำอยู่หนึ่งประตูครับ เนี่ยเคาะบอลบีบให้กับหลังสวนพยายามขึ้นมาไล่ครับ ทิ้งขึ้นหน้ามาลูกนี้ก๊อฟเก็บบอลได้ครับกลับมาตั้งกันใหม่ที่ออฟ ออกมาทางซ้ายครับ แต่แล้วจังหวะนี้แหวกสองไป ยังโดนเตะทิ้งออกมาได้ครับ แถวสองก็ยังเป็น ออฟจ่าเทอร์ครับปล่อยออกหลังออกข้างครับจังหวะนี้เอาไปลูกทุ่มครับ กระดกขึ้นหน้าลูกนี้ก็ไม่มีใครเลยครับ เตะทิ้งออกมาก่อนครับหลังสวน ที่ เติมออกมาทางขวา พี่เอ๋เตะทิ้งขึ้นมาลูกนี้ก็แม่พี่เอกจับบอลแรกไม่ดีครับแถวสองยังเป็นออฟจ่าเทอร์ครับ กระดกขึ้นมาลูกนี้ก็ยังไม่ถึงเพื่อนครับ เอาแล้วจะเป็นบอลของหลังสวน เอฟ ซี บ้างครับให้มาตรงกลาง ยังได้อยู่ครับ ดูว่าตอนนี้ขึ้นมาหมดแล้ว ให้มาตรงกลางแล้วจังหวะนี้ยิงไกลฉลับนิดนึงออกมาทางขวาที่พี่เอกปล่อยออกข้างครับเอาเป็นลูกทุ่มครับ แต่ว่ากรรมการให้เป็น ออฟจ่าเทอร์ที่ได้ลูกทุ่มครับจังหวะนี้เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับออฟแล้วแต่งเข้ามายิงไกลลูกนี้ก็ยังไปติด กองหลังครับแถวสองยังเก็บได้ทีครับออฟจ่าเทอร์ จะเป็นการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับเนี่ยข้างสนามมายืนรอแล้วครับ จะมีการเปลี่ยนตัวแล้วตอนนี้ พักอกให้มา ดูครับเตะทิ้งเอาไว้ก่อนเลยครับ ออฟเก็บบอลได้แล้วให้มาตรงกลางจังหวะนี้ดูว่ากอฟ แต่งบอลหาช่องเข้าขวาอยู่ดูว่าใช้ตัวบังแล้วไปเล่นที่มุมโค้งแล้วจังหวะนี้ โดนลุมสองคนแล้วกรรมการให้เป็นลูกตั้งเตะเท่านั้นครับ เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายแล้วตอนนี้เป็นหลังสวน เอฟ ซี ที่ตามยังตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ เนี่ยพยายามหาช่องเจาะเข้าไปครับ ยังพยายามอยู่ครับหลังสวน เอฟ ซี จังหวะนี้เสียบอลอีกครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับพี่เจิด ดูครับเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายลูกนี้ซอกแต่งบอลกลับหลังมาลูกนี้ พลาดไปนิดนึงแล้วจะโดนสวนกลับแล้วครับ ดูว่าแม่จะสับขาหลอกอยู่แต่ว่ากองหลังของ ออฟจ่าเทิดนี่ไม่หลงครับ จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอลูกตายก่อนครับ ออฟ ดูว่าให้ออกมาทางซ้ายแล้วจังหวะโอ้โหดูว่าแม่จังหวะที่จะจีบกลับมาตรงกลางเนี่ยไปโดนกองหลังของ หลังสวนเข้าประตูตัวเองนะจังหวะนี้ ก็เป็นจังหวะที่เนี่ยต้องบอกว่าลูกตายก็ถึงจะสามารถเปลี่ยนตัวได้ครับ
หาหาคนเปลี่ยนถ่ายป่ะ
ยิงไกลมาลูกนี้ก็ยังเข้าคอจังหวะนี้ โอ้ตามหลังเป็นศูนย์ประตูต่อสองแล้วตอนนี้หลังสวนเอฟซี มองไกลแล้วโยนข้ามฟากมาทางซ้ายของจับบอลไม่อยู่ครับจังหวะนี้ จะโดนสวนกลับแล้วครับ เนี่ยยังออกบอลไม่ได้ครับดูครับ ทิ้งขึ้นมาลูกนี้เอาพี่ตั้มลงมาใหม่ครับ ต่อส้นออกมาทางซ้ายครับ โอ้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ จังหวะนี้จ่ายบอลเสียบอลมาอยู่ที่ออฟทางซ้ายแล้วให้ขึ้นมาทางโอ้ดูว่าจะให้ขึ้นหน้ามาที่ออฟ เตะทิ้งออกมาก่อนครับ เอาแล้วบอลจะเข้าทางหลังสวนลูกนี้ โอ้ยังแย่ทิ้งออกหลังไปก่อนครับ แล้วกรรมการจะให้สัญญาณเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ เล่นสั้นๆอ้าวแล้วจังหวะเนี่ยไม่เข้าใจกันอีกครับ ตัดบอลได้ลูกนี้ก็ยังเสียบอลให้กับหลังสวนครับ
ตอนเขาเดินเข้าไปแล้ว บอกเขาว่าให้วางกองตรงนี้เลย ฝั่งเสื้อแดงยิ้มไปสองลูกฝั่งนี้ยิ้มไป สามหรือสี่
จนได้เป็นลูกทุ่มครับ เอาจ่าเทิดเข้าซองจังหวะนี้ แต่ทิ้งขึ้นหน้ามา หลังสวนเนี่ยดูครับจะเอาบอลขึ้นหน้าเนี่ยกันลำบากครับต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแล้วพี่ตามจับบอลลูกนี้แม่ไม่อยู่แต่ว่ายังเป็นบอลของหลังสวนเอฟซีครับ พี่ตามจะให้ทะลุช่องลูกนี้ดูครับดีดออกมาทางขวา ตรงกลางทะลุมาแล้วจังหวะนี้ แต่งเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหดูยังไม่ตรงกรอบจังหวะนี้แล้วมีการเปลี่ยนตัวจะเอาก๊อฟออกครับ
อืม
เอาผู้เล่นหมายเลขสองลงมาครับ เป็นเปลครับ ต้องบอกว่าเสื้อนี่ใหม่จริงครับป้ายนี่ยังไม่ได้เอาออกเลยครับ สำหรับในครึ่งเวลาหลังก็จะมีการทดเวลาออกไปหนึ่งนาทีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาก็เหลือน้อยแล้วครับในครึ่งเวลาหลังครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่ต้องรีบใส่ให้หมดแล้วสำหรับหลังสวน เอส ซี ตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับแล้วดักบอลได้ออกมาที่ออฟ แต่งบอลแรกตรงนี้พยายามจะหลบแม่แต่ยังไม่ผ่านครับแล้วจะโดนสวนกลับครับจังหวะนี้ โอ้กรรมการจังหวะนี้นอนเล่นครับ โอ้ถ้าไม่ได้ใบเหลืองนี่ก็ถือว่าโชคดีครับ ข้ามแดนมาแล้วต้องฟังเสียงสัญญาณนกหวีดครับจะไม่อนุญาตให้เล่นเร็วครับ แต่ถ้ายังอยู่ในแดนตัวเองเนี่ยสามารถเล่นเร็วได้ครับถ้าบอลวางตรงจุดครับ เตะทิ้งออกมาได้ครับ บอลยังคง เป็นบอลของออฟจ่าเทิดครับ แล้วออฟแม่หลบสวยจังหวะนี้เปลี่ยนแกนออกมาทางด้านขวา อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วตอนนี้ หลังสวน เอฟ ซี เนี่ยก็เนี่ยเดินเดินหน้าบุกต่อไปครับ พยายามจะเอาประตูตีไข่แตกให้ได้ก่อนแล้วจังหวะนี้ แล้วออฟวางเท้ายิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงต่อครับ
โอ้ขนาดเปล่าๆนั่งเริ่มเสียงแบบ
แล้ว หลังสวนออกมาทางซ้ายลูกนี้ก็จับบอลไม่อยู่อีกครับแม่
เบื่อ
อยู่ในช่วงท้ายของเกมแล้ว
โอ้ย
<laughs>
อยากเตะเว้ยทำไมอ่ะ
เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนเลยครับ ต้องบอกว่าหลังจบเกมแล้วก่อนเริ่มเกมเนี่ยเราจะ
ไอ้เหี้ย
ทำการเดินเข้าแถวแล้วเดินสัมผัสมือกันครับ สำหรับเกมนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมมากๆครับทั้ง
เฮ้ย
หลังสวน เอฟ ซี แล้วก็ออฟจ่าเทิดครับโอ้วันนี้เป็นเกมที่สนุกครับแต่ว่าสุดท้ายเป็นออฟจ่าเทิดที่เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ จากประตูของออฟครับแล้วก็การทำทำเข้าประตูตัวเองของหลังสวน เอฟ ซี ครับแม่วันนี้สู้กันไปสุดมันครับ